สวัสดีค่ะ ชื่อเพ็ญพักตร์มโนธรรมนะคะ ขณะนี้ก็ เป็นที่ปรึกษาอิสระให้กับองค์กร โดยเฉพาะธุรกิจ SME ที่ต้องการความช่วยเหลือ เชื่อว่านักธุรกิจทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็รู้ว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยไม่สามารถดำเนินธุรกิจในรูปแบบเดิมได้แล้ว เนื่องจากความต้องการพฤติกรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้ว โดยเฉพาะความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีที่เข้าสู่ดิจิทัล ทำให้องค์กรเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้อง transform ธุรกิจของเราก่อนที่จะถูก disrupt นะคะ บางท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง หรือว่าแล้วเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างในขั้นตอนแรกนะคะ วันนี้ก็จะมาขอแชร์ประสบการณ์สั้นๆ ว่าการที่จะเตรียมองค์กรสู่การทำ Digital Transformation เนี่ยสามารถผ่านมุมมองของ 7S Framework ได้ค่ะ 7S Framework ก็คือเกิดจากบริษัท McKinsey นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทด้านการจัดการที่มีชื่อเสียงในประเทศอเมริกาค่ะ เขาได้ทำการศึกษาวิจัยว่าความสำเร็จขององค์กรในการจัดการเนี่ย มีทั้งหมด 7 ปัจจัยด้วยกันที่จะทำให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตัวที่ 1 ค่ะ ทางด้าน structure หรือโครงสร้างนะคะ อันนี้ก็คือโครงสร้างองค์กรค่ะ การจะปรับโครงสร้างองค์กรให้เหมาะสมกับการทำ Digital Transformation สายการบังคับบัญชาเนี่ยจะต้องสั้นกระชับ แล้วก็เป็นการกระจายอำนาจสู่ทีมงานนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถปรับองค์กรคุณโดยจัดเป็น Functional ได้ และเป็นการตั้งทีมขึ้นมาเฉพาะกิจเป็นคณะกรรมการหรือเป็นโปรเจกต์เพื่อให้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาดูแลเพื่อนำพาบุคคลในองค์กรคนอื่นเนี่ยไปสู่การทำ Digital Transformation ได้ S ตัวที่ 2 นะคะคือ strategy ค่ะ คือกลยุทธ์เปรียบเสมือนเส้นทางนะคะ ที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถเดินไปได้เพื่อเหมือนเป็นการวาดแปลนของโครงสร้างขององค์กรของเราด้วย เพราะฉะนั้นโครงสร้างองค์กรกับกลยุทธ์เนี่ยจะต้องเป็นไปในแนวเดียวกันนะคะ ทางด้านกลยุทธ์เนี่ยเราจะแบ่งด้วยเป็น 3 แบบ แบบแรกคือกลยุทธ์การขยายตัว ที่เราเรียกว่า grow up นะคะ ก็คือ ธุรกิจที่อยู่เดิมเนี่ยสามารถ สร้างธุรกิจใหม่ไปควบรวมกิจการ หรือไปเข้าซื้อหรือเป็น partner กับธุรกิจที่เขาทำทางด้าน Digital Transformation อยู่แล้ว ซึ่งมันจะช่วยลดเวลาตรงนั้นนะคะ 2 กลยุทธ์ทางด้านการคงตัว อันนี้ใช้สำหรับธุรกิจที่ สามารถดำเนินธุรกิจได้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือคุณจะต้องรักษาฐานลูกค้าเดิมของคุณ อยู่ในตลาดเดิมของคุณให้มั่นคงก่อน แล้วคุณกลับมาวิเคราะห์จุดอ่อนของคุณว่าตอนนี้คุณมีอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อน ก่อนที่จะเข้าทำ transformation ซึ่งเข้าสู่กลยุทธ์ของการขยายตัวในขั้นตอนแรกนะคะที่กลับไป 3 กลยุทธ์หดตัวอันนี้ไม่แนะนำค่ะ แต่ว่าบางองค์กรเนี่ยอาจจะเลือก ก็คือถ้าเรามองว่าตอนนี้ธุรกิจของเราเนี่ยไม่สามารถทำเงินได้ละ เราก็ต้องไปหามองโมเดล business ใหม่ๆ หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่ทำเงินได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้อง หดตัวหรือออกจากกิจการตรงนั้นไป ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเลือกกลยุทธ์แบบไหน สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องวิเคราะห์ตัวคุณเองให้ได้ก่อนว่าคุณจะไปในทางไหนนะคะ ค่ะ แล้วก็ S ตัวที่ 3 คือ System นะคะ ก็คือระบบ ระบบในที่นี้นอกจากคำว่าระบบสารสนเทศที่ใช้ในองค์กรแล้ว หมายถึงระบบการทำงานด้วย ซึ่งมันเป็นวิธีการทำงานที่คุณจะต้องทำให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์แล้วก็โครงสร้างองค์กร คือ 2S ที่กล่าวมาในข้างต้นนะคะ ก็คือคุณอาจจะต้องสร้างทีมงานขึ้นมา โดยที่รวบรวมคนในองค์กรทั้งหมดที่คุณคิดว่ามีศักยภาพเข้ามารวมตัวกัน เช่น คุณอาจจะนำฝ่าย Marketing ที่รู้ Insight ของลูกค้า หรือนำฝ่าย R&D ที่รู้ทางด้านการคิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดค้นสิ่งใหม่ๆ นำฝ่าย IT หรือฝ่ายวิศวะ ที่มีความรู้เชิงเทคนิค หรือผู้บริหารที่มีความรู้ทางด้านการบริหาร และที่ขาดไม่ได้คือพนักงานรุ่นใหม่ที่คุณจะมองหาไอเดีย ในการนำมาใช้ค่ะ S ตัวที่ 4 นะคะ คือ Style ค่ะ รูปแบบการบริหาร รูปแบบการบริหารเนี่ยเราจะมองในมุมของผู้นำขององค์กรเลยนะคะ ผู้นำขององค์กรเนี่ยในความเป็นภาวะผู้นำเนี่ยจะมีความสำคัญมาก เพราะเขาจะเป็นต้นแบบให้กับพนักงานทุกคน แล้วจะนำพาพนักงานทุกคนเนี่ยเดินไปสู่การทำ Digital Transformation ได้อย่างถูกทางนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้บริหารจะต้องมีความเปิดกว้างยอมรับไอเดียใหม่ๆ ที่ทีมงานได้คิดค้นขึ้นมา และทุกคนในองค์กรเนี่ยค่ะจะต้องใช้รูปแบบการบริหารแบบใหม่ ต้องมองข้ามสิ่งเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ คุณจะต้องเปลี่ยน mindset แล้วก็ change management ในองค์กรของคุณให้ได้ค่ะ S ตัวที่ 5 นะคะคือ staff ค่ะ คือพนักงานทุกคนในองค์กร ทุกคนไม่ปฏิเสธว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างในองค์กรของคุณประสบความสำเร็จก็คือพนักงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยการบริหารงานบุคคล การคัดเลือกพนักงานที่มีทักษะที่เหมาะกับโครงสร้างองค์กรและกลยุทธ์แบบใหม่ของคุณ คุณจะต้องใช้พนักงานที่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นอันดับแรกองค์กรอาจจะต้องสร้างพนักงานโดยมีการฝึกอบรมเขาในส่วนของเรื่อง Design Thinking ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะคะ S ตัวที่ 6 ค่ะ คือ Skill คือทักษะของพนักงานนะคะ นอกจากทักษะที่คุณใช้ในการดำเนินงาน หรืองาน routine ที่เรารู้ๆกันอยู่อะค่ะ มันจะต้องมีทักษะที่โดดเด่นที่คุณจะนำมาใช้ในการทำ Digital Transformation นั่นคือคุณจะต้องรู้จักเครื่องมือของการทำ Digital Transformation ว่าการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะใช้เครื่องมืออะไรมา โดยองค์กรเนี่ยอาจจะต้องฝึกให้พนักงานเนี่ยค่ะรู้จักตั้งคำถาม วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ศึกษากระบวนการแล้วก็มุมมองใหม่ๆขึ้นมา สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือ คุณอย่าไปกำหนดให้กับพนักงานว่า คุณต้องการเครื่องมือดิจิทัลไหนเข้ามาใช้ในการทำงาน แต่คุณควรจะสร้างให้พนักงานคุณรู้จักกระบวนการคิดว่าการจะไปสู่ business model ใหม่ที่คุณสร้างขึ้นเนี่ยเขาจะต้องใช้เครื่องมืออะไร ให้เขาเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ Share Value ค่ะ Share Value คือค่านิยมร่วมของพนักงานทุกคนในองค์กรนะคะ คือจะมีความสำคัญมากเพราะถือเป็นวัฒนธรรมขององค์กร เป็นความเชื่อของพนักงานเลยอะค่ะ เป็นแนวทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่านิยมร่วมเนี่ยค่ะ องค์กรสามารถนำมาเขียนเป็นเป้าหมาย หรือเป็นวัตถุประสงค์ขององค์กรได้ เพื่อจะให้ทุกคนน่ะเห็นเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็สามารถเดินไปในทางเดียวกันได้ ค่ะ นี่ก็คือมุมมองเบื้องต้นสำหรับองค์กรนะคะ ว่าการจะเริ่มต้นธุรกิจหรือการทำ Digital Transformation เนี่ยคุณควรจะต้องทำอย่างไร ก็คือสำรวจจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเราเอง และเลือกใช้เครื่องมือดิจิทัลให้เหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าไอเดียที่นำมาเสนอในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ